พี่มาลัยกลัวลูกพอใจพอใจพี่มาลัยกลัวปิดลูกปิด <laughs> หมาหัวเราะนะคะ <laughs>
โอ้ยหมาอึ
หมาม่วงนะคะหมาม่วงเมื่อสักครู่นี้ น้องมาลัยนะน้องมาลัยกลัวมากค่ะ เนี่ยกลัวตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ โอวัลตินเย็นค่ะ <laughs> น่ารักไหมคะ เคยเห็นหมาหัวเราะไหมคะ <laughs>
มันไม่แน่นมันรั่วล่ะ
พี่มาลัยกลัวอะไรจ้าลูก
มันกลัว
ฮะพี่มาลัย
กลัว
โอ้ยพี่มาลัยกลัว กลัวตุ๊กตาเมื่อสักครู่นี้นะคะ กระโดดเลยอะตะเกีย <laughs> พอใจพอใจพอใจเอามาเปิดอีกทีสิลูก เดี๋ยวดูพี่มาลัยกระโดดนะ
ขี้กลัวจะตาย
ใช่ตะกี้กระโดดขึ้นกระจกสูงเลยอะ
ขี้กลัว
กลัวตุ๊กตากระโดดอะ
มันขี้กลัวขี้ตกใจ
อ๋อตัวก็โต ใจปลาซิวมากเลยอะ
แพ้เนี่ยแหละ
อ่ะอย่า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 พอใจพอใจเข้ามาหาเขาไงเขาแบบว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัง
เนี่ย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 
เดี๋ยวบ้าน
<laughs> กลัวมากกลัวมากหยุดหยุดเขาไม่ชอบเสียงเขาไม่ชอบเสียง
เดี๋ยวบ้านพังเขาจะหยุดหยุดหยุด
<laughs>
เดี๋ยวพี่มาอะไรทำบ้าน
โอ้ยพี่มาลัยกลัวมากอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวบ้านพี่มาอะไรประตูบ้านพัง
โอ้ยน่าสงสารตะกี้กระโดดประตูนะแล้วตะกี้กระโดดหน้าต่างอีกอ่ะ
จะอย่าเดี๋ยวพี่
พี่มาลัยไม่เคยเห็นตุ๊กตาหรอ พอใจหนูอย่าเอามาใกล้มาลัยอีกนะหมายถึงว่าไม่ใช่กลัวว่ามันจะข่วนหนูไงลูก
มาลัยไม่ควร
<laughs>
แต่ว่ามาลัยมันไม่ชอบเสียงค่ะ
ใช่อ๋อ มาลัยไม่ชอบเสียงค่ะ ตุ๊กตาเขาดูได้แต่เขาแค่ไม่ชอบเสียงเฉยๆนะคะ
ไม่ชอบเสียงหมาไอ้ม่วง
อ๋อไม่ชอบเสียงน้องหมาตัวม่วงตะกี้นะน้องหมาเห่าบ๊อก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  พี่มาลัยตกใจหมดเลยเนาะ ตอนนี้อยากจะวิ่งออกไปนอกห้องแล้วนะคะแต่ออกไม่ได้ค่ะไหนลองเปิดดูสิลูก มาลัยเปิดประตูสิ เปิดได้ไหมคะ <laughs> ยังแอบหันมามองตุ๊กตาอีกนะ ดูสิ กลัวจนแบบว่าเลียปากเลยอ่ะ
ฮะลากลัวต้องเลียปากเหรอ
ไม่อะกลัวมาก โอ้ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมมาลัย
มาลัยบอกว่าแมวกลัว
กลัวมากเลยอะลูก ทำไมหน้าตาบูดบึ้งงั้นนะลูก เอาเลียปากอีกละ
เรียกว่าเชื้อ
สงสัยจะแบบว่าเครียดอะเนาะ
พร้อมไปครับ
อืม
น้องไป
โอ้อ่ะเปิดประตูลูกเปิดประตู
พอใจเปิดประตูให้
อ่าไม่ไม่เดี๋ยวมาลัยเขากำลังเปิดเองเนี่ยจะดูว่าเขาเปิดได้ไหม
อ๋อเออนี่ดู
อ่าพยายามลูกพยายาม เปิดยังไงคะ เปิดเป็นไหม
ใจอะไรหล่นเก็บที่ลูก
พี่มาลัย ลองดูลูกลอง อ่ะอึบอึบอ่ะแง่อีกนิดนึงอีกนิดนึงลูก โอ้ยเก่งมากเก่งมาก อุ้ยเกือบได้แล้วลูกอีกนิดนึง พอใจไม่ต้องช่วยเขา
พอใจมานี่พอใจ
<laughs> ไปแล้ว
เปิดออกไป
ไปดีนะ
ชีวิตอิสระเสรีอีกครั้งนะ
น้องมาไทยเปิดไม่เป็น
มาลัยบอกกระโดดน้ำตายดีกว่า <laughs> นู่นไปส่องไปส่องน้ำแล้วมาลัยบอกกระโดดน้ำตายดีกว่านะ ด้านหน้าเป็นคลองค่ะ
เอา
ดูสิดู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 
โอ้ยกลัว
ไปละ
เอา
อะไรอยากจะฆ่าตัวตายแล้ว
ไปละตะกี้จะฆ่าตัวตายนะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ
อ๋อจะไปจอดตรงนู้น